พี่น้องมาเบิ่งปลา ปลาหลายจ้ะพี่น้อง บ่ได้ใส่แนวไม้กันสั่นเด้อจ้ะพี่น้องเด้อถือมาเอาเด้อจ้ะ ถือมาเอาจ้ะ นี่ก็เป็น ช่วงนี้น้ำหลายจ้ะพี่น้องปลากะหลายกบกะหลายเขียดกะหลายน้ำท่วมเนาะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง พุ่นนะ นี่จ้ะพี่น้องพุ่นนะปลาเนาะ ปลามาเกี่ยปลานำกันจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะพี่น้อง นี่ปลาได้2 เดือนจ้ะ ปลา2 เดือนจ้ะพี่น้อง ปลานิล มีกุ้งพร้อมได้จ้ะพี่น้องแต่ว่า ลงกุ้งที่แรกบ่อ สาบ่อนี่กะว่าสิเลี้ยงกุ้ง เนี่ยสองบ่อนี่จ้ะกะว่าสิเลี้ยงกุ้งคู่กับปลานิล แต่ว่า มันกับผิดพลาดจ้ะพี่น้องผิดพลาด ที่ว่าน้ำมันมาไวจ้ะพี่น้อง น้ำยังบ่ทันได้ เตรียมพร้อมเนาะเฮาก็ต้อง เอาน้ำไว้จักหน่อยให้น้ำมันใสซะก่อนเนาะจ้ะค่อยสิลงกุ้งกับปลานิลเนาะจ้ะเนาะที่แรกก็ลงปลานิลก่อนจ้ะพี่น้อง แล้วบัดที่นี่มันบ่แม่นจ้ะพี่น้อง น้ำมันหลากหลายบัดที่นี่อันจักว่าปลาอีหยังเข้ามาอยู่แน่จ้ะพี่น้องก็เป็นปลาเค็งแน่ปลา คอแน่ปลาดุกแน่มันเข้ามาจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็ลงกุ้งทดลองไว้ กุ้งแม่น้ำทดลองไว้400โตวจ้ะ เนี่ยจ้ะ ทดลองกุ้งไว้400โตว เดี๋ยวเด้อจ้ะเด้อ มันบ่มีคนถือกล้องให้เนาะจ้ะเนาะ ยาวกะ ย่านโทรศัพท์หลุดมือ ก็อาจสิสั่นแน่เนาะจ้ะพี่น้อง ถ่ายไป ให้พี่น้องเบิ่งเนาะบ้านเฮาเศรษฐกิจพอเพียงเนาะจ้ะค่อยสิอยู่ได้เนาะ คันสิฟุ่มเฟือย หลายกะอยู่ยากเนาะจ้ะพี่น้องหาบ่ทันจ้ะผู้หาให้ก็ได้เนาะเฮาก็ต้องซอยเหลือเจ้าของไปนำล่ะกะ ของเพิ่นซอยไปนำเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้องกะ เลี้ยงก็มีความสุขดีจ้ะได้มาเกี่ยเหงียปลา มีความสุขจ้ะพี่น้อง ก็ช่วงนี้เนาะ ก็ยุ่งอยู่กับงานนาเนาะพี่น้อง ก็น้ำกะท่วมเนาะ ตกกล้ากะตายไปสองเทื่อแล้วจ้ะพี่น้อง ตกกล้ากะตายไปสองเทื่อแล้วก็ต้องตกใหม่เทื่อสาม เพราะว่าน้ำมันท่วมตายเบิด ฝนมันมาดีจ้ะปีนี้เนาะจ้ะ หม่องนี้บ่เคยท่วมก็ได้ท่วมจ้ะพี่น้อง ก็ต้นไม้ต้นไหลก็ตายเบิด จะไปเบิ่งอีกบ่อพุ่นเนาะจ้ะ มันก็สิเป็นปลารวมคือกันจ้ะพี่น้อง บ่อพุ่นก็เป็นปลารวมจ้ะ กั้นบ่ทันจ้ะพี่น้อง ปลาเข้ามาเต็มเลย กั้นบ่ทัน เฮ็ดผู้เดียวเนาะ เฒ่าพ่อกะ เราก็ยากไปตามหน้าที่ของเรา นี่เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ก็เป็นปลารวมคือกันจ้ะ เป็นมีทั้งปลานิล ปลาขาวสร้อย เทิงปลาเข็ง เทิงปลาค่อคือกันจ้ะพี่น้อง บ่อนี่ก็สิบ่หลายจ้ะ เพราะว่ามันออกไปจ้ะ เอาทั้งอาหารเม็ดน้อยไปนำ นั่นจะเห็นบ่ค่ะ ปลาดุก ปลาเข็งใหญ่ ปลาเข็งใหญ่ มาเด้อจ้ะพี่น้อง มาซอยเกลี่ยปลานำกัน ปลานิล ปลาไน ทุกอย่างปลาจ้ะพี่น้อง ปลากินพืช แต่กะว่าสิเลี้ยงคู่กับกุ้งแม่น้ำจ้ะ แต่ว่ามันก็มีพวกปลาอื่นเข้ามาหลายแล้ว ก็เลยผิดคาดจ้ะพี่น้อง ปกติคือความตั้งใจที่แรกก็อยากเลี้ยงกุ้งแม่น้ำจ้ะพี่น้อง อยากเลี้ยงกุ้งแม่น้ำมากกว่าจ้ะ แต่ว่าก็ทดลองลงไป 400 โตจ้ะพี่น้อง กุ้งแม่น้ำ ยังบ่รู้ว่าสิยังบ่ยัง ก็ยังบ่ทันได้ทดสอบเบิ่งว่าเพิ่นยังบ่เนาะจ้ะ ยังบ่ทันได้ยัง อู้ ช่วงนี้ยากแฮงจ้ะพี่น้องจ้า <coughs> เทิง <coughs> ไปตัดต้นกล้วย เทิงไปตัดหญ้าให้งัว เทิงลกหญ้า ต้นบักเงาะ ต้นบักผลหมากรากไม้พี่น้อง มันกะเนาะ ยุ่งๆ เทิงกะห่วงเห็ดกะไปเก็บเห็ดจ้ะ เก็บเห็ดกะส่วนมากเหย้าก็บ่ค่อยได้กินดอกจ้ะ กะหามาขาย ขายพอได้เงินซื้อแนวอยู่แนวกินล่ะจ้ะ ให้กินเห็ดซุมื้อก็คงสิกินบ่ไหวจ้ะ ก็มีอาการเบื่อแหน่ก็ไปหาซ่อนฮวกซ่อนปลาน้อยมากินนำจ้ะพี่น้อง ก็เวียกหลาย <laughs> นี่แหละจ้ะเนาะ บ้านนอกเฮา เอาบ้านนอกเฮามันก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ จักหน่อยก็สิได้ดำไฮ่ดำนาเนาะจ้ะพี่น้อง ไฮ่นา เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ บรรยากาศท้องทุ่งนา ตัดหญ้าเบิดก็บ่ได้จ้ะพี่น้อง ย้านงัวบ่มีหญ้ากินช่วงนี้ ก็หาหญ้าให้งัวกินยากเนาะ นี่จ้าพี่น้องจ้า เบิ่งนำกันเนาะจ้าเนาะ ผู้ใดคิดฮอดบ้านมาเด้อจ้า มาเบิ่งปลา ผู้ใดคิดฮอดบ้านเนาะ ผู้ใดอยู่เมืองนอกเมืองนา อยู่โดนๆ ก็คิดฮอดบ้านเฮาเนาะจ้าเนาะ มันกะคือว่านั่นล่ะ อยู่บ้านเพิ่นก็บ่คือบ้านโต จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็สิส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก็พ้อกันคลิปใหม่ บ่อยากให้คลิปยาวดอกจ้า ย้านพี่น้องเบื่อ ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องที่ยังบ่ทันได้ลืมกันเนาะจ้าพี่น้อง กะสิทยอยตอบหา ทยอยไปเยี่ยมไปยามพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงนี้กะคือว่าล่ะ เน็ตมันกะบ่ค่อยดีจ้ะพี่น้อง ไปได้ช้าๆ ไปได้เรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ จ้า พ้อกันคลิปใหม่จ้ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า